นะฮะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมแม่ๆทุกท่านที่มาร่วมกันนะครับผมสำหรับงานวันคล้ายวันเกิดนะครับซึ่งจริงๆแล้ววันเกิดของน้องนันเนี่ยเป็นวันที่3พฤษภานะครับแต่ว่าเราขยับกันมาจัดในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับผมนะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลข้างเคียงฝั่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานลูก
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับนะฮะ แม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆที่เอ็นดูน้องนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติมาร่วมในงานวันคล้ายวันเกิดของน้องนันอนันต์นะครับอ่ะถ่ายรูปแล้วเชิญด้านนี้เลยนะครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณครับผม
เอลูก เอ เช็ดเหงื่อให้น้องหน่อย เหงื่อเข้าตาน้อง
ขอบคุณครับผม
เช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ
เช็ดหน้านิดนึงนะครับผม อย่าเข้าตานะจ๊ะ โอ้ยลูกเลย นะครับ นะครับขอบคุณฮะขอบคุณความรักความเอ็นดูนะครับผมที่มีให้กับน้องดิ๊พอนะครับ
ยิ้มไม่เห็นฟันดิลูกไม่เห็นฟัน
นะครับ ยิ้มยิ้มยิ้มหล่อๆยิ้ม นั่นแหละนั่นแหละจัดไปนะ นะครับ
ครับ
นะครับ เช็ดหน้าเช็ดหน้านิดนึงนะครับผม แม่ คุณแม่มอบรางวัลให้กับน้องนะครับน้องดิ๊พอนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่มอบรางวัลแล้วขออนุญาตเรียนเชิญลงด้านนี้นะครับผมจะได้ไม่เป็นการ ย้อนสอนนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับช่วงนี้เป็นเวลาเขาเรียกว่า ช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวน้องดีพอยังไม่ไปไหนนะครับเดี๋ยว รอน้องนันมาแล้วเดี๋ยวน้องดีพอจะขึ้นมาบนเวทีอีกนะครับนะฮะ
ขอบคุณครับ
นะฮะ ส่งรางวัล มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องดีพอนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะครับผมพี่ท็อปสราวุธไฟประดับวันนี้นะครับมาให้เกียรติเป็นแขกในงานวันเกิด Happy Birthday น้องอนันต์นะครับผมแล้วก็มา
ขอบคุณครับ
ทำข่าวลูกทุ่งด้วยนะครับก็ต้องขอบพระคุณพี่ท็อปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณพี่ศิลป์ด้วยนะครับพี่ศิลป์สระบุรีนะครับ <laughs> ไม่ได้คุยกันเลยเมื่อสักครู่นะครับผมอยู่ไหนเอ่ยพี่ศิลป์พี่ศิลป์อยู่นี่โอ้สวัสดีพี่ศิลป์ด้วยนะครับ <laughs> นะฮะแหม่
ขอบคุณครับ
นะครับ ก็เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงนะครับผมของเรานะครับวันนี้มาร่วม
ขอบคุณครับ
อวยพรวันเกิดให้กับน้องนันอนันต์นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะ Happy Birthday น้องอนันต์กับน้องดีพอพร้อมๆกันนะครับผมเดี๋ยวรอน้องนันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับผมบอกว่ารถติดอยู่ แถวๆปากเกร็ดครับตอนนี้ <laughs> นะครับ
ขอบคุณครับผม
นะฮะกำลังเดินทางมานะครับรอสักครู่หนึ่งอ่ะ นะครับท่านใดมีมาลัยจะมอบให้น้องมอบได้เลยนะครับในช่วงนี้เรา ให้เวลา ในการมอบรางวัลมอบมาลัยให้กับน้องดีพอนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันดีนะครับผมวันดีที่ แม่ๆทุกท่านได้มาร่วมอวยพรให้กับน้องนันอนันต์นะครับขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับผมผู้จัดแล้วก็ทีมงานทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันให้มีงาน
ขอบคุณครับ
แบบนี้ขึ้นมานะครับผมเป็นงานที่อบอุ่นและก็น่ารักมากๆสำหรับ การจัดวันเกิดให้กับศิลปินที่ท่านรักนะครับก็ขอบพระคุณทางเจ้าภาพนะครับผมขอบคุณทางแม่วันดีด้วยนะครับผมนะฮะที่ จัดงานวันเกิดวันนี้ขึ้นมาให้กับน้องนันอนันต์นะครับ